นกไม่เห็นฟ้าปลาไม่เห็นน้ำ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Chayawas สมดุลธรรมวันนี้ผมนำท่านมา ชมตู้ปลาที่ บึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสวยมากตู้นี้นะครับ ดูแล้ว สดชื่นสดใสสบายใจสบายตานะครับ นกนั้นมองไม่เห็นท้องฟ้าเพราะมันบินอยู่บนท้องฟ้าและเป็นส่วนหนึ่งของท้องฟ้า ส่วนปลานั้นมองไม่เห็นน้ำเพราะมันว่ายอยู่ในน้ำและเป็นส่วนหนึ่งของ ท้องน้ำนะครับ แต่มนุษย์เราสามารถมองเห็นทั้งท้องฟ้าและผืนน้ำได้เพราะ มนุษย์ยืนอยู่บนพื้นดินนะครับถ้าท่านอยากจะ เห็นอะไรในชีวิตท่านก็ต้องถอยออกมาแล้วก็ศึกษาด้วยจิต ที่มั่นคง ตรงไปตรงมานะครับท่านก็จะมองเห็น หลายสิ่งหลายอย่างในตัวท่านเองขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตสวัสดีครับ